อาคารวัฒนธรรมเหมือนกันไหมฮะไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราต้องศึกษาถึงวัฒนธรรมก่อนนี่สำคัญนะไม่ใช่มาลิ้นแข็งทั้งคืนอย่างนี้นะ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะเอาละครับผมสบายๆนะเราอยู่กันแบบพี่น้องเหมือนคนอายุ พร้อมให้อภัยกันเพราะพวกเราคือ IS พร้อม พร้อมลองดูนะครับ IS ตบมือพร้อมกัน พอ18 hyper เข้าเลยบางคนรัวไป4แล้ว ดูนิดหนึ่งนะครับนะถึง18ก็จริงแต่ต้องมีวุฒิภาวะนะดูนิดหนึ่งครับว่าแบบเราเป็นโค้ชเราอยู่ข้างหน้าเราบอกว่ายังไงนะเอา ISS พร้อม พร้อมตบมือพร้อมกัน1ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง อายุ พวกเราคือ จบการบรรยาย ไม่ต้องกังวลผมเป็นวิทยากรคนเดียวในประเทศที่เข้าใจว่างานเลี้ยงต้องเลิกลาสัมมนาต้องเลิกเร็ว แต่ภายใต้ข้อแม้ว่าเงินเท่าเดิม เอาคุณจะเอาอะไรนี่ทำงานเป็นทีมถูกต้องไหมการทำงานเป็นทีมข้อแม้ไม่เยอะมันต้องมีความพร้อมเพรียงกันเอาพวกเราต้องไปพร้อมกันหนึ่งครั้ง พร้อมกันนะ โอ้อยู่แบบพี่น้องครับเพราะพวกเราคือ กลุ่มเราคิดไวทำไวครับเพราะอายุ จะเอาอะไรอีกหรือ เลิกเลยดีไหม จะเลิก ให้ต้องอยู่ด้วยกันต้องคุยกันเดี๋ยวทำกิจกรรมนิดนึงเรียนรู้ด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันครับนะทั้งหมดพร้อม พร้อม ถ้าพร้อมคิดเหมือนคนอายุ ผมนับหนึ่งนับหนึ่งตามลองดูหนึ่ง หนึ่งเอาแล้วรอดแล้ว200กว่าคนหนึ่งนั่นอย่างนี้วันนี้สนุกแล้วนับสองนับสองตามสอง สอง เอาครับพอนับสามไม่ต้องมีสามนะครับพอผมบอกสามปุ๊บทุกคนลุกขึ้นมาพูดให้เหมือนกันเลยว่าไม่เอาไม่พูด ตามจริตตัวเองนะครับเป็นผู้ชายแมนๆก็ไม่เอาไม่พูดเลยเป็นผู้หญิงขึ้นมาก็น่ารักหน่อยไม่เอาไม่พูดนะโอเคครับพร้อมนะฮะ วังเวง ตอนแรกนั่งหัวเราะก็ดีแล้วทำไมต้องมียืนด้วย นั่งหัวเราะกันทั้งวันก็บ้านะครับ ลองขยับตัวดูครับพร้อม หนึ่ง สอง สาม เชิญนั่งเลยครับ อายุเท่าไหร่ โอ้โหว่องไวมากพอนับสามมีลุกขึ้นมา ข้อมันติดเลย